3ฮานอยเลย วันนี้วันที่17 0963นะคะฮานอยวันนี้หนูให้9เลยค่ะเม็ดตัวเดียวเลยค่ะ9 9 9 2 9 0นะคะ91แล้วก็94นะคะ อ่ะ3ฮานอยเลยหนูให้9เลยอ่ะ ป้าอยากได้หุ้นไทยป้า นะคะหนูไม่ได้ให้นะคะ อ่ะ แคป อ่ะหนูให้ตาม3ฮานอยเลยนะแค่นี้แหละ ตาม9หนูให้ตาม9นะคะ หนูให้ตาม9เพราะว่าสูตรเนี่ยมันคิดเนี่ยมันมี9 9 9 9ทุกสูตรเลยหนูให้9เลยอะ สูตรนี้หนูคิดได้9 9 9 9 9 0 9 2 9 1 9อะไรเงี้ยคือมันมีแต่ละสูตรเนี่ยมันมี9หมดเลยหนูก็เลยให้9นะคะ อ่ะแคปแล้วกด9ให้หนูด้วยนะคะแม่ อย่าลืมนะหนูให้ตาม3ฮานอยเลยนะ แต่ให้เน้นที่ฮานอยปกตินะคะ ตามได้ทั้ง3ฮานอยแต่หนูให้เน้นที่ฮานอยปกตินะคะ ใครแคปแล้วขอพิมพ์คำว่ากด9ขึ้นมาให้หนูด้วยนะเพื่อจะได้รู้ว่ารับรู้แล้วนะคะ9เนาะ9 9เนี่ยให้ตามที่3ฮานอยค่ะแต่ให้เน้นที่ฮานอยปกติเนาะ อ่ะเข้าใจเนาะเข้าใจนะคะ หนูให้แค่นี้แหละ ให้9ซื้อได้ลิงก์ที่หนูปักหมุดนะคะ สามารถเอาไปซื้อได้ลิงก์ที่หนูปักหมุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และฮานอย VP ให้9นะคะเพราะว่าสูตรเนี่ยวันนี้คิดได้9เกือบทุกสูตรเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าคิดว่าน่าจะ9มาทั้ง3ฮานอยแต่ให้เน้นไปที่ฮานอยปกติอย่างเดียวนะคะ ใครจะตามฮานอยอื่นก็ตามได้แล้วแต่กำลังทรัพย์แต่ใครทรัพย์น้อยให้ตามที่ฮานอยปกติอย่างเดียว